รู้ไหมชิงหลิวเกิดจากอะไร มันเริ่มจากชาวจีนสมัยโบราณ ใช้ไม้ไผ่เรียวเล็ก สายเบ็ดเส้นเดียว เหยื่อธรรมชาติ ไม่มีอะไรนอกจากความนิ่ง ชิง แปลว่า ละเอียด หลิว แปลว่า กระแสน้ำ รวมกันคือ ศาสตร์แห่งความเบาในกระแสน้ำ ไม่มีการเหวี่ยง ไม่มีเสียงดัง แค่นั่งเงียบๆ โยนเหยื่อไปแค่เพียงเบาๆ และมีแค่ทุ่นที่ค่อยๆ ขยับ เหมือนเสียงกระซิบจากปลา ชิงหลิวไม่ใช่แค่ตกปลา แต่มันคือการฝึกจิต คือการรออย่างรู้ตัวไม่เร่ง ไม่ลุ้น แค่เข้าใจ ใครว่าตกปลาคือแค่โยนแล้วรอ ชิงหลิวบอกว่าใจที่นิ่งคืออาวุธที่แท้จริง ชิงหลิว ดุจศิลปะแห่งสายน้ำ ทุกคลิปคือบทเรียนจากสายน้ำ อย่าลืมกดติดตามช่องหมอน-หมิ่น แล้วออกเดินทางไปพร้อมกันในโลกของชิงหลิว